เมื่อการปกปิดของผิวไม่ได้จบลงแค่ cushion หรือรองพื้นเท่านั้น
ผิวสวยสร้างได้ต้องใจเย็นและอดทนนะคะคุณนานี่ดูจูจีบีน่ารักอ่ะ
เป็นการปรับสีผิวอย่างหนึ่ง
ทำหน้าอย่างนี้เนี่ย หนึ่งสองสาม
เราเป็นคนประเภทเดียวกันป่าวะ
อยู่แล้วคุณนะดูก็รู้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาดามเม้าท์ค่ะ
บาริสค่ะ Bareez Makeup นะคะ
วันนี้เราอยู่กับน้องบรีสค่ะ ผู้ซึ่งไปเจอน้องบรีสที่คลิปน้องป่าเขาเรียก makeup artist ค่ะ
Makeup artist ค่ะค่ะจอฉันไปแล้ว
ค่ะจอน ไปทุกช่อง
ไปกับคุณป่านปุ๊บไปกับคุณคนสวยล่าสุดมาช่องนี้อีก ไม่มีช่องของตัวเองนะคะติดตามได้ทาง IG
IG เท่านั้น
ไปเน้นจอยเนี้ยอะไรไป
แต่ในผลงานของน้องบรีสใน IG อ่ะจะสังเกตว่างานผิวของน้องบรีสจะเป็นงานผิวที่แบบมันดู coverage แหละแต่มันดูบาง
อ่า อ่า
มันดูเป็นผิว
อ่า
แล้วน้องบรีสก็พูดในคลิปของน้องป่านว่าบรีสไม่ได้ใช้รองพื้นเยอะจะใช้อย่างอื่นร่วมกันปกปิดด้วย
ค่อยๆบิวค่อยๆสร้าง
นั่นแหละนี่แหละสิ่งนี้ที่อยากรู้ว่า
ไปเรียนไปสร้าง
มันคืออะไร
มันคืออะไรคะ
ไม่รู้สิแล้วฉัน
อ้าวมันคืออะไรเราก็จะพูดวันนี้ มันยังไงนะ
มันคืออะไรคะการ build up skin
บิวผิว
build ผิวมันยังไง
มันคือการบิวผิวจริงๆแล้วเทคนิคการแต่งหน้าสมมุติถ้าแต่งตัวเองนะถ้าแต่งตัวเองโดยปกติชีวิตประจำวันจะเน้นการบำรุงก่อน
บำรุงก่อน
ทีนี้พอบำรุงดี สีผิวเราดีประมาณนึงเราใช้ผลิตภัณฑ์น้อยลงเรื่อยๆได้
แสดงว่าการบำรุงมันมีผลทำให้ปรับสภาพของสีผิวต่างๆด้วย
ใช่ใช่แม่พอๆกับช่วงไหนตากแดดมาผิวหมอง
อ่าฮะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ก็จะต่างกับปกตินะเพราะว่าถ้าช่วงตากแดดผิวก็จะมีความคล้ำลงใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวเดิมแต่แต่งหน้าสีจะไม่เหมือนเดิมอาจจะต้องใช้มากขึ้นหรือเปลี่ยนเพื่อให้มันขาวขึ้นเท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ช่วงไหนที่แบบไม่ได้โดนแดดเลยช่วงนี้มีแต่งานที่ไปทำงานตอนเช้าแล้วกลับบ้านชีวิตไม่ได้โดนแดดผิวก็จะอุ้ยช่วงนี้ผิวสะอาดแบบว่าดูขาวสว่างสว่างเพราะว่าเราบำรุงอัดขึ้นอัดขึ้นผิวก็จะดีขึ้นดีขึ้น
ขาวลง โอเค
แล้วก็จะผลิตภัณฑ์ก็จะใช้น้อยลงหลักๆก็จะใช้แค่ตัวกันแดดที่มัน tone up ผิวอันนี้ลงหน้ามามีแค่กันแดดกับ corrector เองนะผิวเราบำรุงมาอย่างดีสภาพผิวดีประมาณนึงการใช้ผลิตภัณฑ์
แต่งหน้าในขั้นตอนถัดไปจะน้อยลง
อ้าวเก่งมากอันนี้ฉันใช้แค่กันแดด
แต่
tone up และ corrector แค่นั้นเลยผิวสวยไหมแม่
แต่คนทั่วไป 90% จะมองข้ามการบำรุงผิวข้ามไปแต่งหน้าเลยแล้วก็จะมักถามว่าต้องใช้รองพื้นหรือ cushion ตัวไหนมันถึงจะ
มันจะไงมันจริง
อ่ะมาเรียนรู้เรามาปรับทัศนะกันใหม่ ในคลิปนี้นะคะบิ้วผิวยังไงให้ได้
โอเคมาเริ่มเลย
coverage แต่ใช้รองพื้นน้อยๆ
โดยปกติถ้าคนที่ต้องการแต่งหน้าเร่งด่วนแต่ว่าเฮ้ยวันนี้บำรุงไม่ดีอะแล้วนอนไม่ดีอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้ toner pad เริ่มต้นชีวิตประจำวันใช้ toner pad ตอนนี้มี2ตัวที่ชอบมากคือ Torriden และ MEDIHEAL MEDIHEAL เนี่ยหลายสูตรมากแต่ตัวเนี้ยมีส่วนผสมของวิตามินซี
Mediheal
ทำให้หน้าขาวขึ้นได
ขาวขึ้น้
คือเรื่องอย่างเลยปะแผ่นตัวเนี้ยไม่เหมือนรุ่นอื่นตัวนี้เป็นแผ่นเดียวที่ยืดได้
นี่ไงที่ถามกันอยู่ตะกี้
ว่าทำไมสีนี้ถึงต่างกับเพื่อน
อ่าฮะ
เธอดูเขายืดได้
เอามันดึง
ใช่ มันดึงแบบเข้าจมูกหน้าผงหน้าผาก คือมันสามารถปรับไปตามเข้าโครงหน้ารูปหน้าหน้าผงหน้าผากได้ เป็นรุ่นเดียวของ MEDIHEAL นะ ที่ยืดได้ รุ่นอื่นยืดไม่ได้ แล้วตัวนี้มีความแผ่นฉ่ำๆเดียวเนี่ยฉันชอบ และอีกอย่างหนึ่งคือเหมาะกับการใช้ antioxidant ผิว ก็คือการใช้วิตามินซีคู่กับกันแดด อันนั้นคือหลัก antioxidant ที่ดีที่แพทย์ผิวหนังทั่วไปแนะนำก็คือเซรั่มวิตซีกันแดด
อ่ะ
นั่นแหละคือหลักการง่ายๆในการทำให้แบบผิวดีเนี่ยเธอดูสิ
อุ้ยเดี๋ยวได้เพิ่มสูตรนี้อีกสูตรหนึ่งแน่เลย
ฉ่ำประมาณนึงแล้วมันไม่ได้แบบเงามากด้วยนะหนูชอบนะแผ่นมันแนบเลยนะแล้วพอยืดเนี่ยพอยืดแผ่น
มันก็จะแบบ
กระจายเข้าอะไรได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเข้าซอกได้ดีแผ่นฉ่ำประมาณนึงไม่ได้ทิ้งความมันบนหน้ามากชอบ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 แปะถ้าเติมความชุ่มชื้นคือตัวนี้ค่ะทอยเดนทอยเดนนี่ก็ชอบมากคืออันเนี้ยชอบเพราะว่า
กระจาย เข้าซอก ผิวมันชุ่มเร็วนะ
ใช่แล้วบางทีแปะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงอะแผ่นมันไม่แห้งเป็นกระดาษอะมันยังทิ้งความชุ่มชื้นบนผิวได้ดีไป2 อันถ้ามีเวลาแปะไว้แล้วก็ไปแต่งตาไปเป่าผมไปทำอะไรก็ได้แปะอันนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกแล้วก็ลงเซรั่ม
ค่ะ ก่อนเนื้อผัก อ่าฮะ
เซรั่มต่อไปที่ชอบคือทอยเดนเหมือนดูจะหมดแล้วอะไรแล่ๆจะหมดอันนี้จะเน้นความชุ่มชื้นอย่างเดียวเป็น hyaluronic โมเลกุลเล็กบางเบามากแม่ไม่ทิ้งความมันบนผิวแม่ลองถูดู
อ๋อ อันนี้เหมาะกับผิวแห้งหรือผิวมัน
ได้ทั้งคู่นะ
ทั้งคู่เลย
ใช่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 เพราะว่าคนผิวมันใช้ได้เพราะนางไม่ทิ้งความมันบนผิวมันเน้นซึมเข้าไปที่ผิวแม่มันหายไปแล้วผู้ชายถ้าผู้ชายใช้ผู้ชายจะชอบเพราะมันไม่เหนียวเลยและนี่คือสิ่งที่ฉันได้มาใหม่ก็หลักๆครีมของบีนะโดยส่วนมากจะเน้นการเติมความชุ่มชื้นให้ผิว
หายไปแล้ว อือฮึ
ทำให้ผิวเปียกผิวฉ่ำผิวเย็นได้แค่ไหนเนี่ยอย่างอีพวกเนี่ยก็เป็นการปรับอุณหภูมิผิวนะ
ให้มันเย็นลง
ใช่ยิ่งถ้าแต่งหน้าในห้องแอร์แล้วแปะอันนี้นะมันจะดูดความเย็นมาที่แบบแบบหน้าแก้มได้ดีขึ้นคุณลองนะคุณลองแปะข้างนึงแล้วอีกข้างนึงไม่แปะรูขุมขนมันต่างกันจริง
ไม่แปะ ความอย่างผิวแห้งความขรุขระเห็นชัดเลยนะถ้าไม่แปะ
มันจะแบบความฟูของผิวมันจะลดลงพอเยนนี่มาเติมว่าฟูจังเลย
มันลดลง โอ
ฟูรูฟู
้
คุณพี่รูฟูตอนนี้ได้มาใหม่ตัวนี้ชอบมากอันนี้ชอบจริงเพราะอะไรบ้างมันมีช่วงหนึ่งที่นอนน้อยแล้วเป็นคนภูมิตกนี่ชื่อ
อ่าฮะ
Dermalogy เขาช่วยลดความแดงของผิวได้ภายใน5นาทีคือวันนั้นตื่นมาแล้วคันมาก
อ่ะ
คันเวอร์ชันขึ้นเป็นแบบเหมือนแบบคนจะเป็นลมพิษอยู่แล้วอะบางทีมันไม่หายเร็วอะนี่ก็เลยมองตัวเนี้ยเขาเพิ่งส่งมาแล้วก็เลยจะทำคลิปพอดีแล้วแบบตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ได้แล้วเพราะว่าตื่นมาคือตรงเนี้ยแดงเป็นเบ้าตาก็เลยคำเคลมเขาเขียนว่ามันช่วยลดความแดง
อ่ะ
ลดความบวมลดอาการคันก็เลยลองทาเสร็จไปเป่าผม
เลิศนะ
พอผมเสร็จหายแดงเลยมีคลิปด้วยทำคลิปแล้วคือมันหายแดงจริงอ่อนโยนบอบบางคนท้องใช้ได้
ดูคลิปได้ที่ไหนนะ IG
IG ไม่มี YouTube IG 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 อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแล้วปรับความขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วย
เออ
แล้วไม่ทิ้งความมันบนผิวเน้นซึมเหมือนกันเน้นเติมความชื้นที่มันซึมผิวไม่ให้ความมันอะ
เออเลิศว่ะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งคือพอมันซึมทุกอย่างเนี่ยเน้นการซึมผิวที่ไม่แบบ oil มากคือมันจะทำให้ไม่กวน makeup หรือไม่มีความเป็นคราบ control ง่าย
ไม่ เออ พอถ้าเกิดว่ามันมีความชื้นหรือ oily มากมันก็จะแบบต่อมาก็จะเป็นก้อน
แล้วสมมติแล้วแต่ผิวบางคนสมมติบางคนบอกเข้ากับซึมได้ดี oil โอเคแต่สำหรับถ้าพูดในฐานะแบบกลางๆลูกค้าที่เราไม่แน่ใจเรื่องผิว
เออ
ไอ้พวกนี้ตอบโจทย์เพราะว่าเน้นซึมผิวเติมความชุ่มชื้นให้ผิวฟูนะจุดๆนั้นนะจุดๆนี้
อือฮึ อืม อ๋อ นะจุดเดิม
แล้วเจอป้ายยาแม่ไป
อ่า
test ต่อแม่ test ต่อยังไงปะหาย เก่ง ป้ายยากันเองงงอะไม่ต้องไปขายใครหรอกวันเนี้ยจริงแค่นี้เองเห็นว่ามันหายไปเลยมันหายไปเลย
อุ้ยรอด ชอบเนาะอะไรที่มันแบบว่าลงไปแล้วแบบซึมฟืบแล้วผิวมันจะมีความเย็นๆหนึบ
ใช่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  มันจะมีช่วงหนึ่งที่หลักการบำรุงผิวแบบเน้นน้อยแต่เน้นดีอะ
ๆอืม
เน้นอะไรที่ฉันรู้สึกว่าฉันนอนเนี่ยแล้วมันเข้ากับผิวฉันฉันก็ใช้แค่เนี่ย2ตัวพออย่างเดี๋ยวนี้แต่งหน้าตัวเองใช้แค่นี้แล้วก็ตบอันนี้มันเป็นเห็นไหมแล้วก็เป็น
อืม สเปรย์
Hydro Boost อยู่ดี
เอออันเนี้ยน้องบรีสจะเน้นในเรื่องของแบบเติมน้ำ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 
เติมน้ำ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 เพราะจริงๆว่าถ้าแต่งหน้าสมมุติถ้าไปเน้นไปแต่งหน้าให้ลูกค้าเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวที่มีวิตามินซีหรือส่วนผสมที่ทำให้ขาวเพราะมันไม่ได้ขาวเร็วเลยมันต้องไปขาวด้วยการเติมสีทีหลัง
เออ เออ อืม
บิ๊กก็จะเน้นที่การเติมความชุ่มชื้นเป็นหลักให้ผิวเขาฟูให้ผิวเขาได้รับน้ำให้มันอิ่มเอมอะไรเอิงเอยเข้าไปมันก็จะแบบรับครีมต่อไปง่ายหรือรับการแต่งต่อไปง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม พอน้องบรีสพูดถึงเรื่องเนี้ยพี่นึกถึงผิวของคุณเจนนี่เทียนที่เขาบอกว่าเจนไม่เคยใช้รองพื้นนะคะตอนนั้นไม่เข้าใจเลยอ้าวแล้วมันจะปกปิดยังไงวะอ่ะ
แต่ feel นั้น
ตอนนี้เข้าใจละ
มันเน้นให้ผิวดีผิวฟูผิวชุ่มชื้นเพราะผิวที่มันดูฟูดูเงาสุขภาพดีอ่ะ
เออ
มันก็จะแบบเฮ้ยผิวสวยจังเลยอ่ะ
เออ
มันไม่จำเป็นต้องแบบรองพื้นหรืออะไรเยอะแบบบางทีที่บอกอ่ะเจนลงคอนซีลเลอร์นิดเดียวค่ะ
ค่ะ นิดนึงเออแล้วก็เป็นไฮไลท์ใดๆไป
แค่นั้นเอง อะไรใช่ก็เป็นเงาเงาสวยๆของเขาไป
อ๋อความลับผิวเจนนี่เทียน
ต่อไปเลยง่ายๆผิวไม่ค่อยมีสิวไม่จำเป็นต้องปกปิด
อ่ะ
เอายังไม่ได้อวดนี่หรอเมื่อกี้อวดยังไม่ได้ฉีดให้ดู
ไม่ได้อวดไง
เธอดูดิฟุ้งปะ แม่เธอผิวมันเนี่ยมันฟุ้งมากมันมองเห็นปะว่าแบบมันฟุ้งมันเบามากอะ
เออ สามท่านนี้ชอบแบรนด์นี้จริงๆนะเนี่ย Medi Jewelry
เขาไปด้วยกันมาแล้วพอได้ลองก็มันชอบอะ
อ๋อ
กับเกลียดกันไปด้วยกันมาแต่มันใช้ดีจริงๆ
อ๋อเออ
แม่แล้วสมมติถ้าคนผิวแห้งมากๆอะแต่งหน้าเสร็จลงอันนี้ที่หลังอะมันดูความแห้งมันดูแบบหายไปแล้วมันฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยมันแบบมันฉ่ำจริงๆแล้วมันไม่ได้มี oil เลยนะแต่มันฉ่ำอะ
เธอฉันว่าฉันก็โดนอีกแล้ววะ
เมดิจิวเวลรี่ได้จริงๆได้จริงราคาไม่แพง
กันแดดกับสิ่งเนี้ยเออ
อันนี้ออกไปบำรุงผิวจบแล้ว
เออโอ้ยเร็ว
บำรุงผิวแบบเน้นชุ่มชื้นเติมผิวไงสมมติถ้าจริงๆชีวิตประจำวันฉันนะกลางคืนโหดกว่านี้มากกลางคืนลงครีมโหดมากแต่อันนี้เราเน้นเรื่องการแบบบิ้วผิวอะไรอย่างเงี้ยกลางวันใช่แม่ส่วนมากน้องนะ
เออ แค่ ก่อนแต่งหน้าตอน แต่งหน้าเออ
step นะ
เออ
น้อง love สิ่งนี้ถ้าแต่งหน้าให้ลูกค้าคืออันนี้มีส่วนผสมของกันแดดประมาณนึงถ้าคนมีรูขุมขนประมาณนึงนะไม่ได้กว้างมากนะอันเนี้ยพอเข้าไปรูขุมขนอะแล้วมันเบลอรูขุมขนได้ดี
เออ เชื่อไหมตอนแรก
เชื่อ
อะยัง
อะไร
ตอนแรกที่ดูอ่ะทั้ง3คนใช่ป่ะอ่ะทางบริสน้องบริสกับน้องป่านอ่ะบอกว่าวิวใช่ป่ะ
อืม
ทางการบอกว่า matte แต่ก็เป็นตัวนี้เหมือนกันใช่ป่ะแล้วนี่ก็ไปดูราคาเว้ยแล้วแบบราคาแพงชิบเป่งเลยแล้วแบบกูซื้อมากูจะได้ใช้ไหมวะก็ซื้อมาใช้ไม่ได้ยังไงวะอย่างเงี้ยแต่มันแบบมันเหมือนหลอนอะเพราะว่ามันมาทุกคลิปอะมันมาทุกคลิปอะแกเข้าใจป่ะ
อืม อืม เดี๋ยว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 
แล้ววันหนึ่งฉันเดินผ่าน Dior แล้วฉันก็เดินเข้าไปแล้ว
อ่ะ
BA ก็ว่า5,000 ออกมาได้อีกตัวหนึ่งมาด้วยเออเราก็ใช้หมดเว้ยเราก็ต่ออีกขวดหนึ่งเว้ย
เธอดูนะเธอดูความที่เขามันปรับสีผิวขึ้นเบาๆแบบสวยๆอ่ะใช้นี้แล้วกัน
ใช้กับแปรงก็ได้นี่
แปรงคนสวยก็ได้จะว่าให้ดูไงว่ามันมีความแบบปรับสีผิวอ่ะนี่เธอดูดิเห็นปะ
เออมาลดความเหลืองของผิวลง
มันลดความเผลอของผิวแล้วมันทำให้หน้าดู bright ขึ้นแล้วถ้ายิ่งใช้แปรงสะกิดเคยปะมันจะเข้าไปในหลุมขนได้ดีคือคนบางคนนะหลุมขนไม่ได้กว้างแต่ในช่องหลุมขนนะมันมีสีเข้มๆบางทีแค่เอานี้สะกิดเบาๆอ่ะ
เออ มันก็เลยกลายเป็นการลบเงา
ใช่มันทำให้รูขุมขนมันดูหายไป กูใช้เนี่ยได้เลยได้เลย
แปรงอะไรนะคะ
วนๆเอ้ยคุณนะ คลิกอ๋อคนสวยนี่เอง
โคแค่ขี้คอง
แคกอยู่โรงงานซื้อได้เธอแปรงอันเนี้ยมันสารพัดประโยชน์เดี๋ยวจะลงแก้มลงรองพื้นลงได้ทุกอย่างจริงๆบางคนแบบว่าพี่คะหนูตบ
เจ้าของแบรนด์นั่งอยู่ตรงนี้
cushion ลงไปที่ผิวเลยปึ้งปึ้งปึ้งแต่ทำไมมันถึงไม่แก้รูขุมขนเพราะอะไรรู้ไหมการตบมันตบแบบนี้แต่รูขุมขนอยู่ในนี้แปรงอ่ะมันเราเข้าไปรูขุมขนได้มันแบบเข้าไปในรูนี้ได้ไง แต่ถ้าคุณตบ
เออ
cushion แบบเนี้ยมันไม่เข้ารูค่ะ
มันก็อยู่ตรงปากรู
มันอยู่ปากรูเพราะฉะนั้นเราต้องแทงเข้าไปในรูด้วย โอ้ยใช้ทำอะไรคะเนี่ย
รูขุมขน
อ๋อรูขุมขนพูดเดียวอย่ามาพูดย่อเป็นวัยรุ่น Gen Z อย่าพูดยาวค่ะอย่าพูดยาวประมาณนี้มันก็จะแบบรูขุมขนเบาๆมันก็สวยขึ้น
เอ อ <laughs> เออ
เนี่ยเห็นปะแม่
ใช่ไหม
มันไม่เยอะแต่มันสวยความสีผิวมันปรับนิดนึงจริงๆอะแต่มันไม่เยอะ
แต่ อันเนี้ยสามารถลงปุ๊บแล้วก็คอนซีลเลอร์นิดหน่อยแป้งเสร็จ
ได้
ดัดมาสคาร่าจะออกจากบ้านได้เลยนะผิวสวยเลยเออ
จริงๆอันนี้จริงๆจริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่น glow มันก็จะมีความเงาแบบเบาๆอะ
อ๋อมัน อือฮึ
สิ่งที่ชอบตัวต่อไปก็คือดาวบ้า
เอาไหนอันเนี้ยไม่เคยได้ยิน
แม่แบรนด์เกาหลีนี่ไงตระกูลเดียวกันเขามาจากบ้านเดียวกัน
อ๋อ มาบ้านเดียวกัน
คุณแม่เห็นสีของตัวคุณหนูนี้แล้วใช่ไหมถ้าในราคาน่ารักคุณแม่ไปเจอนี้แล้วคุณแม่จะเฮ้ย
อ่ะ แบรนด์เกาหลีขายไทยไหม
ขายมี
ขาย
official คุณแม่ดูสีเทียบให้ดูจริงๆมีความคล้ายกันเลยนะแต่ตัวนี้เขาจะเหมือนมีความชมพูกว่าปะอันนี้จะชมพูกว่าเธอแต่ว่าปรับสีผิวแล้วก็ทำให้ผิวฉ่ำเหมือนกันแก้รูขุมขนได้เหมือนกัน
อ่า อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้มันจะฉ่ำกว่าหน่อยหนึ่งดิโอ
ใช่ ฉ่ำกว่าอันนี้จะฉ่ำกว่าถ้าคนผิวแห้งอันนี้เลยอันนี้มีความเติมผิวแล้วก็เป็นวีแกนชอบอันนี้เนี่ยถ้าบิ้วผิวนะถ้าเรายังไม่เริ่มรองพื้นอ่ะใช้พวกนี้ไปก่อนถ้ารู้สึกว่าใช้พวกนี้แล้วผิวสวยรองพื้นไม่จำเป็นจะบอกว่า
ฉ่ำกว่าโอเค เออ
step ในการลงผิวอะบางทีสมมุติเราค่อยๆทำปึ๊บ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 เสร็จเอ๊ะสีผิวประมาณนี้พอดีแล้ว
อ่ะ
รองพื้นไม่จำเป็นแล้วก็ถ้ามีปัญหาใต้ตาก็แค่เอาคอนซีลเลอร์หรือ corrector ลงบางๆมันถึงจะแบบว่า step ในการทำค่อยๆทำทำแล้วหยุดดูสวยแล้วพออย่าไปแบบ ก่อน
อย่าเป็นอีบุญเติม
อย่าเป็นมุนเติมค่อยๆค่อยๆต้อแตะนอแนไปเรื่อยๆได้อย่างอันนี้ถ้า
อ่า อ่า
step นี่อุ้ยขาวไม่พอเติมอันนี้ได้
อ่ะเติมได้
เติมได้เขาไปด้วยกันได้เพราะลักษณะด้วยความที่มันเป็นเนื้อครีมหรืออะไรเบาๆมันไปด้วยกันได้จริงแต่นี่เขาออกตัวว่ามีความเป็น
อ่า
base นะแต่นี่รู้สึกว่ามันบิวได้อะมันบิวไปด้วยกันได้ใครก่อนก็ได้1 2ได้หมดแต่2อันนี้มีความสีคล้ายกันอันนี้ออกตัวเป็น base อันนี้แน่นกว่าอันนี้มีความแบบคุมมันกว่าอันนี้จะฉ่ำมากฉ่ำเวอร์ชันเกือบเปียกอ่ะอันเนี้ยเงาเงา
มัน เปียกเหมือนอะไรนะ
เลยอ่ะ จิ้งตกตกใส่หน้าสไลเดอร์ออกไปเลยไอ้จะไปแอะแอะแอะเอ๊ะมันจะไปนู่นเลยค่ะนี่เหรอแม่แต่น้องมี
ผิว ผิว
base เยอะเนี่ยนี่ก็ base
เออใช่เพราะว่าบรีซ่าเป็นคนที่บิวอัพผิวพวก base มันช่วยได้ไง
ใช่ผู้ base มันช่วยได้จริงเพราะว่าบางคนอ่ะผิวไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงพื้นนะปล่อยให้มันเป็น
อืม เออ
contour ธรรมชาติก็ได้นึกออกปะ
อ๋อ
ก็จะไม่ต้องลงผลิตภัณฑ์ตรงนี้เยอะนอกจากแบบตรงนี้เป็นสิวตรงนี้ต้องการแบบตึบก็ลงไปให้หมดลงรองพื้นลงอะไรลงไปให้หมด
สามคนนี้คล้ายกันเลยนะ
ใช่หลักๆคือเลยว่าพูดถึงผิวเอเชียที่ไม่ใช่เป็นสาวผิวเข้มหรือผิวแทนนะหลักๆเอเชียคือมีความติดเหลืองนี่เลย3คนนี้เป็นออกชมพูเพื่อแก้เหลืองทั้งหมดแก้เหลืองหมดเลยสีคล้ายกันเวอร์หลักคือถ้ายายคุณบีแต่งหน้าเองยายคุณบีก็จะลงพวกเนี้ยแก้เหลืองถ้า
เออ
base ผิวเสร็จแล้วรู้สึกว่าขาวกำลังดีผิวฉันแนะนำให้ไปที่ corrector หรือคอนซีลเลอร์เลย
เอออืมดี
แม่อันนี้สวยมากฉันชอบอันนี้มากใช่อันนี้คือออกใหม่เลยนะอันนี้คือตัวใหม่เลยนะอีกอย่างติดชมพูเอาอย่าง
แต่ติดชมพูมาใช้ใต้ตาแล้วมันแบบปรับสีผิวได้ด้วยไง
ไม่ มันพอดีจริงๆวันนี้ก็ใช้มาวันนี้คือลงทั้งหน้าด้วยตัวนี้ ลงทั้งหน้าด้วยตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแน่นไม่พอเพราะว่ามีความเป็นใต้ตานิดหน่อยบางๆมากก็เลยลงอันนี้บางๆแค่จุดเดียวอันนี้ดูธรรมชาติเหมาะกับคนกลางๆที่ไม่ได้เป็นขาวมาก
อ่ะ และ อ่า
ใช่แล้วมันมีความเป็นพีชชมพูเบาๆมันแบบไม่มันสวยมันลงตรงเนี้ยสวยเหมาะกับเอเชียประมาณเรา
อ่ะ
corrector เหมือนกันเป็นตระกูล corrector อันนี้เป็นเปีย
เออ
corrector เหมือนกันถ้ารู้สึกว่าหน้าไม่ป๊อปสิ่งนี้
ขาวเลยเหรอ
liquid ค่ะคุณน้า
ขาว
คุณแม่อ่ะ1 2 3โบ๊ะ
โอ้โหเออว่ะ
คุณรู้จัก liquid ไหม
ขาวเลยว่ะ
ถ้าคุณซื้อรองพื้นแล้วก็ซื้อรองพื้นมาผิดเบอร์ทำไมรองพื้น drop จังเอาสิ่งนี้ผสม
อ๋อผสมกำลังจะถามว่าเราใช้สิ่งนี้ตรงไหนของหน้าเรา
แม่ส่วนป๊อปนี่ดาราล่าสุดชื่ออะไรนะจินอยู่อะไรนะที่เธอพูดแต่งหน้าเจนเย่จินอยู่มาจากไหนวะ
เจนเย่ จินอยู่
เธอเจนเย่เขาใช้อันนี้เพื่อให้มันดูขาวแบบจีนอะเธอถ้ารองพื้นขาวสุดมันยังไม่มีใครขายเบอร์นี้นะคนที่ขาวแล้วอยากให้หน้ามันตะโกนออกไปกว่านี้อะสิ่งนี้
บึบขึ้นไป
เธอดูกับฉัน เนี่ยขาวปะเขาปาดกันตรงหน้าแก้มจมูกหน้าผากปุ๊บแล้วก็ค่อยๆ tap เพื่อความเป็นธรรมชาติให้มันดูไม่แป้งมากก็จะออกมาแบบครีมเนี่ยเพิ่งมากันช่วงเนี่ยแต่ฉันชอบอันนี้มากเพราะว่าบางทีลงลูกค้าไปแล้วแบบมัน
เอานี้
drop ลงใช่ปะแล้วจะไม่อยากลงรองพื้นใหม่ทั้งหมดฉันก็แค่เอาเนี่ยแต้มๆแล้วก็จึ๊ดๆๆๆโอ้โหเลยนะแม่โอ้
โอ้ย
โหเลยนะคะ
มันเข้าแล้วปะ
แล้วที่ฉันบอกว่าขั้นตอนต่อไปในการบิ้วผิวว่าสมมุติลง corrector แล้วสวยก็จบได้ลงแป้งเลย
อ่ะ เลยเหรอ
จริงนี่จบเลย
ไอ้มันเป็นอะไรที่แบบ
คือเธอถ้าเธอทำอะไรแล้วเธอค่อยๆทำแล้วเธอรู้สึกว่ามันพอแล้วแต่งหน้าไปเธอสังเกตเธออย่าแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกวันถ้าลง base แล้วผิวขาวใต้ตาไม่พอก็แค่เติมใต้ตาด้วยสิ่งนี้ได้แล้วก็จบได้เลยนะถ้ารู้สึกว่าการแต่งหน้าไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนเดิมทุกวันบางทีนอนน้อยวันนี้ตาดำก็เพิ่มคอนซีลเลอร์ไปอีกได้แต่ถ้าวันนี้นอนเต็มอิ่มใต้ตามีปัญหานิดเดียวมากๆแค่นี้ก็พอแต่งหน้าเนี่ยบอกว่าต้องสังเกตเพราะพอกระแต่งให้ลูกค้าเวลาเราเจอลูกค้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงเฮ้ยคนนี้ผิวดีจังเลยอะ
เหรอ อ่า จบได้เลย เออ อื ม อืม เออ
ใช้แค่ base ก็แบบแล้วลูกค้าบอกว่า
จบแล้ว
จบจบจริงๆหรือว่าแบบอยากให้มันอยู่ทนหน่อยก็จะใช้รองพื้นในปริมาณที่มันน้อยเพื่อให้มันตึบขึ้นแล้วมันจะดูแบบอยู่ทั้งวันไม่
เออ เออ
drop ไม่ตก
ปอลอทุกคนสังเกตนะน้องบรีซจะ hydrating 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 มาตลอดทุกขั้นตอนเลยนะเว้ยฉะนั้นคีย์หลักของผิวสวยคือผิวชุ่มชื้น
Hydrating hydrating ชุ่มชื้นผิวชุ่มชื้นคือผิวที่ฟูพอฟูแล้วมันก็มันรับอะไรง่ายมันเต็มอะไรเงี้ยอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราจบที่ว่าสิ่งนี้ใช่ปะถ้าสวยแล้วหยุด
เออนั่นแหละค่ะ อืม
ลงแป้งได้เลยแต่ถ้าไม่พอคอนซีลเลอร์จ้ะ
ตัวนี้ของเอากลาส
Hourglass number one ผิวแห้งผิวมันผิวอะไรเอาอยู่หมดนะแต่มันอยู่ที่การใช้ได้ไงสมมติถ้าเราเนี่ยชุ่มชื้นพอ
นะ อืม อืม
อันเนี้ยไม่ตกร่องไม่แห้งแต่ถ้าบางคนแบบโอ๊ยไม่พอหนูว่าชอบเอาเนี่ยผสมกับรองพื้น
อืม วิธีการลงยังไงอ่ะ
เพื่อเบาลงปกติจะไม่เคยจุที่หน้าหรือแบบบางคน
หลายคนจะจุเลย
จุก็คือจุถ้าจุคือจุเล็กมากแบบจุดเดียว
จุด เขาใช้น้อยมากเธอ
ใช้น้อยแล้วค่อยๆบิ้วไงแม่สมมติว่าใต้ตาของเรามีเส้น
อ่ะ
น้องก็จะแบบค่อยๆแตบเพื่อกลบตรงส่วนที่มันแบบแค่นี้ ค่อยๆขีดมันว่ามันพอไหมแล้วก็ใช้ฟองน้ำของอะไรเนี่ย
ก็สวยเมคอัพ
แปรงก็ดีแต่ฟองน้ำนางดีจริงฉันเคยใช้ฟองน้ำที่กว่ามันจะนิ่มอ่ะอันนี้มันนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่จุ่มน้ำเลยอ่ะ
แล้วเอียง
เปื่อยเปื่อยเลยเปื่อยที่ดีไม่ใช่เปื่อยยุ่ย
โอเคโอเค
เป็นความนุ่มนิ่มที่แบบเฮ้ยนิ่มจังเลยแต่นี่จะชอบใช้กับการหยุ่มน้ำก่อนแต่ถ้าไม่
ใช่เวลาหยุ่มน้ำแล้วเหมือนผิวมันจะมีความฉ่ำขึ้นป่ะ
มันใช่ใช่ใช่แล้วก็ทำไงรู้ไหมเวลาใช้ก็คือแท็บเพื่อให้เส้นมันหายแล้วหยุดนี่จะไม่ปั๊มเยอะ
เธอเนี่ยจริงๆแล้วว่าไอ้ที่ถามมาว่าแต่งหน้าแล้วใต้ตามีริ้วรอยเยอะๆมีเส้นเยอะๆอ่ะใช้วิธีเนี้ยไม่ตก
เธอค่อยๆเขี่ยมันเพื่อกบสีพอกบสีได้แล้วอยู่ปุ๊บมีความเป็นเส้นนิดหน่อยของแปรงเธอก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็หยุดเธอทำเธออยากเรื่อยๆเพื่อนชวนคุย
จบ
ไม่ได้ถ้าเป็นสิวบางจุดตรงนี้แล้วก็
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีแปรงแต่งหน้าอันเล็กๆไว้กับตัว
เธอแปรงเล็กๆเล็ก20เล็กอะเธอต้องมีแปรงเล็กๆเหล่านี้ไว้อะ
20 เล็ก
20 เล็ก 30เล็กเธอมีเล็กๆเล็กแค่ไหนเธอมีได้เลย
20 เล็กอะ หลักของน้องบรีซอีกอย่างนอกจาก hydrating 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 แล้วก็คือปรับสีปรับสีปรับสีและตรงไหนต้องการปิดจุ๊ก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 เฉพาะจุดพอไม่ต้องปิดทั้งหมด
ใช่นี่ไงเราเป็นจุดเป็นจุดได้แม่
เนี่ยมันก็จะแบบหายไปแก้ไขปัญหาสีผิวผิดปกติไปแล้วทีนี้
สมมติถ้าอยากลงรองพื้นก็ลงทีหลังเนี่ยมาถึงขั้นตอนรองพื้นแต่วันนี้ไม่ได้หยิบรองพื้นมาอันนี้เป็นตัวอันนี้เหมาะกับ
tint
ปรับสีผิวคนผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้ love
สิ่งนี้ชอบเหมือนกันพอใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะใช้รองพื้นน้อยลงหรืออาจจะใช้เดียวๆก็ได้
ใช่ใช่ก็ได้นะสมมติก็อย่างที่บอกคือมันคือการไล่ step แบบว่าคุณสังเกตผิวว่าคุณพอใจกับการแต่งหน้าการปกปิดวันนี้แค่ไหนวันนี้ตื่นมาผิวดีจังก็ไม่ต้องใช้เยอะอันนี้สวยตรงที่เขาเบาอ่ะ
แล้วคือบำรุงแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะต้องใช้กับแปรงปะ
ใช่ หรือเปล่านะอีกแล้วเหมือน tie-in เรื่อยๆงงมาก
เพราะมันเป็นน้ำไง
ใช่เพราะมันเป็นน้ำสมมติถ้าเธอปาดอย่างนี้อ่ะให้มันดูกลมเข้าไปที่ผิวเสร็จปุ๊บถ้าเกิดนี่ชอบใช้ตบทุกครั้งเพราะว่าอะไรป่ะ
ต้อง แล้ว ให้แนบ
การที่มันลงแปรงอะ layer ผิวมันจะไม่เท่ากันยังไงก็ต้องใช้ฟองน้ำใช่
แปรงมันช่วยกระจายแต่มันไม่แนบนะต้องตบด้วยฟองน้ำ
วิธีฉันคือตบด้วยฟองน้ำความเป็นเส้นหายแล้วหยุดคุณอย่าไปย้ำเรื่อยๆคุณอย่าไปย้ำเรื่อยๆไม่งั้นไอ้ที่เราวาง layer ไว้มันก็จะแบบหลุดออกมาตามฟองน้ำแบบยิ่งตบยิ่งแบบหายยิ่งตบยิ่งหลุดเพราะฉะนั้นอยากปกปิดให้กวาด1 2 3แล้วก็เอาฟองน้ำมา
แท็บ
ตบให้เส้นมันหายแต่งไปดูไปคนเราแต่งหน้าต้องค่อยๆสังเกตหลักการบิวก็คือค่อยๆทำทำไปดูไปทำไปดูไปทุกครั้งที่แต่งหน้าอยากให้มันดูสวยก็คือต้องใส่ใจและละเอียด
layer เขาจะเป็น layer บางๆค่อยๆปูบางๆบางๆบาง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ใช่ ถ้าคุณมีปัญหาเป็นฝ้าคุณก็เอาตรงนี้ตบย้ำเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเส้นหายจุดหยุดเพื่อต้องการปกปิดก็เน้นแค่จุดนั้นแค่นั้นเอง
ๆ เข้าใจความผิวของเจนนี่เทียนแล้วตอนแรกที่เขาพูดไม่เข้าใจจริงๆเจนไม่ใช้รองพื้นค่ะต้องใช้อะไรวะบนหน้ามันก็ดูเนี่ยมันมีความแบบพอน้องบริสพูดถึงคำนั้นในคลิปลงป่านพี่หรือจะเป็น
หรือนี่
สิ่งนี้
หรือนี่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 
การบิว ขอบคุณค่ะที่มาทำให้เข้าใจ
เฮ้ย ว่ะ เธอแต่นี่ออกใหม่เอาอวดก่อน Shape Tape Blur ลืมพูดคือมันอยู่ในขั้นตอนที่ไม่ค่อยอยากไล่ step มันกึ่งกึ่งคอนซีลเลอร์แต่ว่าสมมติถ้าคนที่ไม่ต้องการการปกปิดมากจะลงเป็นปาดๆแบบลงไปเลยปึ๊บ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 ใช่ไหม
คอนซีลเลอร์ปะ อ่ะ
ลงเพื่อให้มันมีสีบนหน้าเฉยเพื่อปรับให้หน้าดูสว่างขึ้นอะ
เหมือน foundation stick เลยว่ะ
อะไรอย่างนี้ใช่หนูคิดอย่างนั้นแล้วก็เอาเนี่ยถูๆวนๆเหมือนกันเห็นปะสวยแล้วอะ
เออ อ๋อ
สิ่งนี้ใช้ได้เหมือนกันในการแบบโอ๊ยไปแบบต่างจังหวัดอะพกแค่นี้เหนื่อยอะเอานี่ปาดแค่แถวนี้แล้วก็เอาวนๆก็ได้วนๆๆเสร็จปุ๊บตบเบาๆ
เออ ได้แหละ
ได้แล้วใช้ชีวิตได้แล้วใช้ชีวิตได้แล้วหลังลงกันแดดก็สวยสิ่งเนี้ยใช้ง่ายด้วยแล้วก็ไม่ได้หนามาก
เออ ก่อนที่เราจะเซตผิวหรืออะไรเงี้ยเราจะเติมงาน color หรืออะไรไปก่อนหรือปะ
จริงๆอันนี้เป็นคนชอบลงแก้มด้วยครีม
อืม
เพราะว่าเราสามารถ control ได้หรือว่าทำให้มันดูแบบเป็นผิวจริงอะเพราะว่าการที่ลงแป้งอะ
อืม
100% เลยนะถ้าแป้งอยู่บนผิวหลังแป้งมันก็จะเป็นแป้ง
อืม
ทีนี้พอเราเอาครีมอีกแล้วเธอเห็นความชมพูของฉันปะถ้าเธอไปดู IG ฉันนะทุกครั้งที่ฉันออกงานไม่ว่างานจะธีมสีอะไรหน้าแก้มฉันเป็นสีชมพูค่ะ
นางชมพู Pink Lover
Pink Lover สิ่งนี้คือ
Sephora ต้องเข้าแล้วรุ่นนี้
blush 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 Sephora เขามีสองสี
เออ
สีออกเหมือนพีชกับแต่นี่เป็นยายหนูชมพูไง
เออ
ฉันชอบสีนี้มากและอีกอย่างที่ชอบคืออะไรป่ะคุณแม่เขามีถาดตรงเนี้ยนี่เห็นป่ะใช้จริงฉ่ำมาก
เป็น ครีมบรัช เออ
นี่จะจุ่มตรงนี้ก่อนหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไว้วนแปรงตรงนี้
เออ
วนแปรงตรงนี้แล้วดิฉันก็ tap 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 แม่มันเป็นคราบจริงเพราะว่าการที่ใช้แปรงลงอ่ะมันมีความเท่ากันของเฮ้ยแปรงนี้ดีนะดีๆเห็นป่ะมันออกจากแปรงไปอยู่ที่หน้าแล้วอ่ะบางทีแปรงมันจะเก็บแปรงบางตัวมันจิกแล้วมันเก็บ
เออ เออ เออ
ไอ้สิ่งนี้ไม่ เลยบอกเลยเจ้าของแบรนด์ตบมือได้เลยคน สวยนั่นเองไม่ได้ป้ายยาเพื่อนนี้เกิดขึ้นจริงอุ้ยมีเหมือนกันเหรอคะ
คนโซ มีเหมือนกัน เนี่ยถ้าเกิดว่าเคย มีอยู่คลิปหนึ่งที่สอนล้างรูขุมขนสอนล้างรู
หนูไม่ชอบอ่ะ
คลิปนั้นก็คือแบบเอา cleansing oil ลงใช่ป่ะฉ่ำๆแล้วเอา cleansing oil เนี้ยจุ่มแปรงเลยนะซึบแล้วก็วนรูหน้าแก้มรูจมูกค่อยล้างออกอาทิตย์ละครั้งไอ้ blackhead มันจะหายและไอ้สิวเสี้ยนตรงเนี้ยอาจจะดีขึ้น
อ่าฮะเอาแล้วนี้ลง อุ้ย อ๋อเพราะบางคนอ่ะเพราะบางทีเราใช้มืออ่ะอย่างที่บอกเหมือนกันมันไม่ได้เข้าไปในรูเนาะมันต้องใช้แป้งเนาะ
เออ ใช่แต่อันเนี้ยมันแปรงไงแปรงที่มันเคลือบด้วย cleansing oil อ่ะ
อเนกประสงค์มากแม่สิ่งนี้ต้องมีนะคะแปรงหัวแบบนี้นะคะเธอสีชมพูจริงๆอ่ะอย่าแอนตี้มันทำให้น่ารัก
เออ เออแล้ว แต่เมื่อก่อนเรากลัว
จริงๆทุกคนจะกลัวแบบแก้มแดงแก้มชมพูสมัยนี้คือแก้มชมพูดูเด็กถ้าเธอปัดน้ำตาลส้มทั้งหน้าอะไรตามใจเธอก็ได้แต่วันนั้นลองนึกครึ้ม
เออ นะ
หยิบชมพูมาแตะเบาๆที่หน้าแก้ม
อ่า
รู้สึกว่าวันนี้ดูจูจีบีน่ารักอ่ะ
เป็นการปรับสีผิวอย่างหนึ่ง
ทำหน้าอย่างนี้แหละ หนึ่งสองสาม ส่วนแป้งเซตผิวอะ
เออเสร็จแล้ว
จริงๆเอาจริงปะแป้งเซตผิวคือมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวอะ
ใช่ใช่เพราะว่า
แล้วยังไม่ได้หยิบมาแต่ว่าถ้าใช่ผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันวันนี้อยู่
มันแห้งกัน
indoor 100% ใช้แป้งเบาที่ไม่
เออ
matte ก็ได้ใช้แป้งแบบอนู shimmer ก็ได้แป้งที่แบบเหมาะผิวแห้งได้แต่ว่าเนี่ยออกแดด
อ่ะ เออ
วันนี้มี outdoor ด้วยแนะนำใช้แป้ง matte
แต่มันต้องเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะ
เพราะว่าเขาจะไม่กวนผิว
เออที่ matte หรือ glow ตามสภาพผิว
แต่ฉันจะแนะนำให้ ลงแป้งที่ไม่ glow ทั้งหน้านะ
อ่ะ
ถ้าเป็นแป้ง glow แนะนำให้ลงแค่จุดที่มันรับอย่างเช่นใต้ตาเบาๆได้ หน้าผากโหนกแก้มคางจมูกนิดหน่อยได้ แต่ส่วนที่แบบมันง่ายหรืออะไรเงี้ยส่วนที่มันจะออก oil รูขุมขนนิดหน่อยแนะนำให้ใช้แป้ง matte เพราะคำว่าไฮไลท์เหมือนแบบต้องการให้จุดนี้เด่นนักเรียนรบกวนไฮไลท์
ไฮไลท์
ถ้าคุณอยากให้รูขุมขนคุณเด่น คุณใช้แป้งเงารูขุมขนก็จะไฮไลท์
มันก็จะไฮไลท์ ชัดขึ้นไปอีก
ใช่ เพราะฉะนั้นให้มันฉ่ำจุดที่ควรฉ่ำดีกว่า อย่างเช่นอ่ะหรือว่าใช้แป้ง matte ทั้งหน้าเสร็จปุ๊บตบด้วยสิ่งนี้ อันนี้ชอบมาก อันนี้เป็นแป้งบิ้วผิวที่สวยมาก แม่
อะไรอะ
Hourglass นี่จะชอบเอาสิ่งนี้มาลงแถวนี้ ลงแถวใต้ตา แต่เว้นรูคนเราจะมีรูขุมขนตรงนี้ใช่ปะ
อ่ะ
แถวนี้แล้วก็แถวนี้ทีหลังแล้วรู้สึกว่ามันจะดูป๊อปชอบมากเนี่ยเธอ
เจ็ดตัว
นี่คือการบิ้วผิวเหมือนกัน ถ้ารู้สึกว่าผิวสว่างไม่พอ
อ่ะ
เราบิ้วด้วยแป้งทีหลังได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่พออยากให้มันป๊อปก็ค่อยบิ้วด้วยสีแก้มเพิ่ม สีแป้ง shimmer อะไรทีหลังได้ หนูจะชอบอะไรแบบ ค่อยๆว่ากันทีหลัง
เห็นมี hint มาด้วย
หมดแล้ว เอ้าเธอสิ่งนี้คือคนสงสัยมากว่าชอบเจอเวลาใช้ลูกค้าลูกค้าชอบถามพี่คะสิ่งนี้มันใช้ยังไง
อ่ะ
มันเป็นคำถามโลกแตกที่ทุกคนถามสีอะไรชื่อสี light คือมันจะมีสีที่มันเป็นเนื้อป้ามเฉยๆแบบไม่ให้ shimmer
อ่ะ
แต่สิ่งนี้มี shimmer
มี shimmer
ชื่อสี light คือทาปุ๊บมันจะเป็นเงาเงาเห็นปะโอ้โหเลยอะ
แต่มันปั๊มลงไปบนหน้าตรงๆไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคุณนะ
เออ
เดี๋ยวดิฉันจะปาดให้คุณดูหนึ่งข้างแล้วคุณจะรู้เลยว่าการที่แบบใช้พี่คะใช้เป็นหนูใช้แล้วเป็นคราบทุกครั้งเพราะว่าคุณใช้แบบนั้น
ก็คือการใช้ที่เป็นคราบก็คือปั๊มลงไปตรงๆปึ้ง
ห
หลุดแน่นอน
ลุดติดอันนี้ออกมาเพราะอะไรมันมีความเป็นแป้งใช่ปะ
อืม
แล้วทีเนี้ยยายเนี่ยมันเหนียวอยู่ไงมันก็เลยปั๊มเอาความปึ๊บออกมาวิธีใช้เขาคือไงรู้ปะถ้าเห็นความอมชมพูของแก้มฉันแล้วถูกปะถ้าฉันปาดสิ่งนี้ปุ๊บ
ออกมา ปืด
นี่สีปะสีแก้มชมพูมันหลุดมาแล้วเนี่ยมันหลุดมากับอันนี้แล้วแล้วตรงเนี้ยหลุดไปเลย
เออ มันหลุดออกมา จริงหลุดไปเลยนะทุกคนดู
หลุดไปเลย หลุดไปเลยค่ะ เนี่ยเห็นปะนี่มันอยู่ที่นี่แล้วอะวิธีใช้จริงๆของฉันคือรู้ปะ
เออ
ฉันจะชอบถู warm ที่หลังมือแบบนี้
เพื่อให้มันกระจายตัวเพราะอุณหภูมิของตัวเราความร้อนนะคะให้กระจายอ่าฮะ
ใช่เสร็จปุ๊บ แล้วฉันก็จะเอาฟองน้ำจะเปียกจะแห้งจะพัฟอะไรก็ได้มาจุ่มตรงนี้
เออ
จุ่มปุ๊บเสร็จปุ๊บเธอมองนี่ตอนแรกยังไม่หน้ายังดูเป็น matte ๆอยู่ใช่ปะหรือมันมีความเงานิดเดียวมากๆแต่นี่
อ่าฮะ เคล็ดลับผิวดาราที่แท้
เธอแล้วมันจะดูเป็นผิวแบบดูเป็นผิวเปียกจริงๆแต่ว่าตรงเนี้ยมันยังไม่หยือเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นส่วนแป้งธรรมดาอยู่แล้วถ้าอยากให้นิดหน่อยก็เอาส่วนที่เหลือมาตึ๊บจมูกเบาๆคนที่รูขุมขนกว้างหรือคนที่ผิวมันก็ใช้ได้เพราะว่าเราลงแค่ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครหน้ามันตรงนี้นะใช่ไหมล่ะ
อ่ะ เออเออเออ
คนที่หน้ามันมากตรงนี้ก็ไม่ค่อยมันแนะนำแต่ว่าแต่งหน้าไม่อยู่หน้าจือลงแป้ง
เออ อืม
matte ทั้งหน้าแล้วเอาเนี่ยตบเบาๆมันก็จะดูสุขภาพดีขึ้นมาจริงๆแถวนี้พอแล้วอย่าลงเยอะลงแค่แบบให้พอเป็นขึ้นเงาๆพออ้าวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
เออ เออ
ก็รู้สึกว่าอะไรช่วยไม่ได้แบบอยากให้ยังดูเป็นผิวเปียกผิวสวยผิวบิ้วอีกฉีดไปเลยค่ะ
สามแบรนด์จุก
อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดสิ่งนี้ก็ได้
สิ่งนี้คือ
เมดิจิวเวลรี่
Made Jewelry
ดาวบ้าจองแซมุนแต่จองแซมุนเนี่ยแนะนำสำหรับคนผิวมันเพราะนางเป็นเหมือนกับทำให้แป้งมันเซ็ตตัวแต่ไม่ได้เติมความชุ่มชื้นให้ผิวเท่าไหร่เหมาะกับคนผิวมันได้เพราะมันเบาน้อยมากมันแบบแล้วดูหัวแต่ไปฉีดฉันก็ฉีดอย่างนี้เลยฉีดฉ่ำมาก
บ้าจังหมด อืม อืม แต่เนี้ยก็ชอบนะเพราะว่ามันแบบละเอียดดีอะ
อะไรเนี่ยละเอียดแล้วไม่พุ่งออกไปแรงๆอ่ะมันแบบ
เออ เออ เพราะถ้าเกิดว่าเม็ดสเปรย์มันใหญ่แล้วมันพุ่งแรงบางทีแบบมันเปียกโป๊ะ
มันเป็นเม็ดใหญ่แล้วใช่
ละลายรองพื้นเลย ไหลเลย
แต่อันเนี้ยฉ่ำอันนี้ฉ่ำกว่ามาเหมาะคนผิวแห้งพกไปต่างประเทศได้ฉีดไปเรื่อยๆได้แบบประเทศไหนผิวแห้งฉีดไปเลยสิ่งนี้ด้วยอันนี้มีน้ำมันนิดหน่อยอันนี้ไม่มีน้ำมันแล้วแต่ถนัด
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
400-500นี่แหละ
เช็ดนี่ใช้อยู่ของคอดอลลอ2,000
คอดอลอรู้เลย
2,000
แม่อันนี้มัน400-500นะ
1,800
แม่ลองดูกลิ่นก็ดีนี่หัวฟุ้งเหมือนกัน
อ๋อต่างกันแค่กลิ่น
ฉีดหน้านะฉีดฉ่ำๆฉีดฉ่ำๆนี่แน่แล้วทุกอันหัวสเปรย์ดีหมดเลยเธอมันเงาขึ้นมาจริงๆมันเงาขึ้นมาจริงๆมันเลิศค่ะคุณนาอุ้ยแต่อันนี้พูดเสริมทีหลังได้ปะ
ต่างกันแค่กลิ่น ไม่ลด มันลดมันลด ได้
อันนี้คือกันแดดที่ชอบมากอ่ะอันนี้คือป้ายยาไปแล้วนะคุณป่านอันนี้คือกันแดดที่ชอบมากจริง
อ๋อสโมดี
Physical
อ๋อ
ไม่เคมีเด็กใช้ได้ด้วยนะเนี่ย
สะท้อนแสง 100%
ใช่ฉันชอบมากเธอ
เอ้ยแต่สะท้อนแสงแล้วมันจะมีปัญหาความวอกไหม
ไม่ค่อยบอก ก็เลยปะคือด้วยความที่หน้าเหลืองกับหน้า drop อยู่แล้วอะก็เลยชอบที่มันวอกไง
เออ เอา
แต่มันไม่ได้วอกน่ากลัวแม่
เออ
มันคือปรับพอดีอะ
ลองดิลอง
แม่มันคือการปรับผิวขึ้นมาพอดีแต่ถามว่าหนาไหมหนามันมีสีเนื้อมันคือสีเบจ
อ๋อมัน อ่ะโอเค เขาใส่สีเข้ามาด้วย
ใช่ White Baby Face UV อันนี้ไม่ได้สปอนนะคือมันมีช่วงหนึ่งที่หน้าแหกใช้อะไรก็ไม่ได้
System เออ
คือใช้อะไรก็แสบก็เลยไป search ว่ากันแดดที่เหมาะกับเด็กซึ่งเป็นเบอร์นั้นอะแล้วก็เจออันนี้แล้วก็
เออ คืออันนี้
love มากเพราะว่าขาวดี
และนี่ก็คือทั้งหมดของการ build up skin ของน้องบรีซค่ะ
ทุกคนผิวสวยได้ต้องสังเกตผิวตัวเองว่าคุณเหมาะกับอะไรแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าวันนี้ไม่สวยไม่เป็นไรวันหน้าสวยแน่นอนมันจะมีอยู่แล้วว่าวันนี้แต่งหน้าไม่สวยเลยค่ะเอ้าวันหน้ายังมี
ยังมี
วันนี้พลาดไม่เป็นไรวันหน้ายังมี แล้วคุณอย่าไปซีเรียสกับ makeup
เออ
makeup เป็นเรื่องของความชอบถ้าคุณชอบแบบนี้แล้วคุณมีความสุขทำค่ะอย่าไปให้คนอื่นมามีผลต่อชีวิตเรามาก
makeup คือศิลปะ
makeup คือศิลปะ
แต่วันนี้นะ
อะไรคุณแม่
เธอคือคนที่มาไขข้อข้องใจเรื่อง
เรื่องเจนนี่เดียเหรอ
ว่าผิวแบบนั้นไม่ใช้รองพื้นมันได้เลยว่ะขอบคุณจริงๆ
มันได้ แต่จริงๆคุณนะ
น้องบรีสเขาปูกันแบบว่าให้น้ำผิวใช่ป่ะแล้วก็ปูเรื่องสีแก้ไขสีแก้ไขสีมาเรื่อยๆ layer layer เงี้ยแล้วจะเติมสีผิวอะไรลงไปอ่ะมันจะทำให้เห็นสีชัดเพราะว่าเขาแก้ไขสีผิวมาแล้ว
ใช่แต่ถ้าคุณแต่งหน้าเสร็จแล้วหน้าคุณขาวไม่ต้องซีเรียสค่ะแต่งคอด้วย ใช่
ทุกอย่างมีทางออก
ทุกอย่างมีทางออกวันนี้ขาวไปเอ้าลงคอสิจ๊ะ
ลงหูนิดนึง
เออใช่ใช่ใช่อย่าให้หูดำ <laughs> เพราะหน้าขาวหูดำไม่ได้ค่ะ
เราปิดได้ยัง
ปิดได้แล้วปิดเถอะ
โอเคเราไปแล้วนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ติดตามน้องบรีซได้ที่ IG
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ